สวัสดีชาว Ragnarok ทุกคนนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกม Ragnarok Library NFT นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ sniper สายสกิลนะครับ อย่างแรกเลยว่าทำไมผมถึงเล่น sniper สายสกิลนะฮะอย่างแรกนะครับก็คือมันฟาร์มง่ายแล้วก็มันมีสกิลหมู่นะครับ แล้วก็ใช้ของน้อยมากนะแต่ว่าสกิลเนี่ยแบบแรงมากเลยนะฮะจะมีอะไรกันบ้างก็ไปรับชมกันเลยครับผม ก็เรามาดูส่วนอย่างแรกนะครับสำหรับ status นะครับของฮีโร่ผมก็จะอัพนำไปที่ DEX นะครับผมคือผมจะไม่อัพอย่างอื่นเลยนะ ก็คืออัพ DEX ยาวไปเลย สามร้อย เนี่ย ก็ในส่วนของ stat นะ ผมจะอัพ DEX นำไปเลยนะ ก็คือไม่อัพอย่างอื่นเลยก็คือ DEX ล้วนนะฮะ AGI เนี่ยอย่าเพิ่งไปอัพนะครับถ้าว่าเพราะว่าเราเล่นสายสกิลเราอัพ DEX นำไปดีกว่านะครับผมในส่วนของสวมใส่เนี่ยผมใส่เป็นเอ่อธนู Burning นะครับผมอ่านผิดขออภัยนะ ก็อันนี้จะเป็นธนูที่แบบสามารถ craft ห้าดาวได้นะครับ ถ้า craft ห้าดาวเนี่ยมันจะเป็นแบบธนูสายขีนะก็คือสายยิงปกตินั่นเอง แต่อันเนี้ยมันขั้นสี่อยู่ก็คือเป็นสายสกิลก็แนะนำให้เล่นสกิลกันไปก่อนนะครับใส่สกิลไปก่อน ธนูนี้ก็ drop จากบอสนะครับกับเปิดกล่องนะครับผมแล้วก็ในส่วนเสื้อเนี่ยผมใส่เป็นอันนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นสีดาวนะครับ ถ้าผมไม่อ่านชื่อนี่ไม่ใช่อะไรนะ เออ กลัวอ่านผิดผมเลยไม่อ่านนะฮะ ในส่วนหัวเนี่ยผมใส่เป็นของหัวอาตอกนะครับผม ก็ของบวกประมาณนี้เลย ผ้าคลุมเนี่ยก็เป็นผ้าคลุมกากๆนะฮะสีเขียว ส่วนเอ่อสร้อยอะไรไม่รู้ฮะ แต่ว่ามันบวก DEX นะครับ แล้วก็ เอ ที เค ห้าสิบเจ็ด แต่ที่จริงอันนี้เนี่ยมันไม่ตรงสายนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยมันมันยังอัพไปแบบขั้นทองไม่ได้ก็ แต่ว่า stat ม่วงเนี่ยมันบวก DEX สิบสอง แล้วก็ เอ ที เค ห้าสิบเจ็ด ก็ใส่ใส่ไปพลางๆได้ก่อนนะครับ ก็ถือว่าใส่ได้ ในส่วนของแหวนเนี่ยผมใส่เป็น Moonlight Ring นะครับผมก็อันเนี้ยก็จะเป็นแบบแหวนแหวนแหวน end game ของสาย sniper เลยนะ แต่ว่าของอัพมันเนี่ยมันค่อนข้างเยอะฮะ ผมเลยยังไม่อัพเนาะ อัพเป็นส่วนของธนูไปก่อนละกันนะฮะ ก็ในส่วนของสวมใส่ก็จะมีประมาณนี้ครับ เรามาดูในส่วนของการ์ดนะครับ ในส่วนของการ์ดเนี่ยผมใส่เป็นเอ่อ skeleton card นะครับผม แล้วก็โปลิงในส่วนของเสื้อผมใส่เป็นโปลิงกับชอนชอนนะครับผม แล้วก็ในส่วนของหัวเนี่ยผมใส่เป็นกบแดงกับโปลิงเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อสร้อยนะครับผมใส่เป็นสปุกสปุกการ์ดนะฮะ ใช่ไหมไอเห็ดการ์ดนะผมเรียกไม่ถูกผมเรียกไอเห็ดแล้วกันนะโอเค อย่างต่อไปเรามาดูในส่วนของสกิลกันดีกว่านะครับ ในส่วนของสกิลเนี่ยผมแนะนำให้อัพเป็น First Aid สิบ ก่อนเลยนะ คืออย่างแรกเลยคือ First Aid สิบ ไปก่อนนะฮะ ไออันเนี้ยอัพที่หลังก็ได้ Combat Mastery เนี่ยอัพที่หลังก็ได้นะ แต่ว่าอัพ First Aid ไว้สิบก่อนนะครับ อัพ First Aid ไว้สิบทำไม เพราะว่าเอาไว้ยืนนะฮะ เวลาเราปล่อยฟาร์มเนี่ย ถ้าเราไม่อัพเนี่ยเราจะยืนไม่ได้เราก็จะตายรัวๆนะฮะ แต่ว่าถ้าเรามีถ้าเรามี First Aid Level สิบเนี่ย เราจะไม่ตายเลยนะฮะ เพราะว่ามันเพิ่มแบบมันกดทีก็เลือดเต็มแล้วสำหรับสกิล Combat Mastery เนี่ย แนะแนะนำให้อัพไว้เต็มนะฮะ แต่ว่าสำหรับสำหรับใครที่จะเล่นแบบเหมือนผมก็ได้นะ อัพไว้สัก สิบห้า ก็ได้ฮะ สิบห้า เรามาดูในสกิลของ Archer นะ สกิลของ Archer ผมจะอัพเป็น Out Eye นะครับผม เป็นมันจะบวก Hit กับ เอ ที เค นะครับ อัพไป สามสิบ เลย แล้วก็มาตามด้วย Improve สามสิบ นะครับ ในส่วนของ Hunter เนี่ย Hunter เนี่ย สกิลที่จะทำ damage หมู่ได้เนี่ย ก็จะเป็นของ Arrow Reply นะครับผม อ่านผิดขออภัยนะ ก็สกิลเนี้ยจะเป็นแบบสกิลหมู่นะครับ แล้วก็จะยิงเป็นแนวตรง จะใช้ได้ใน พี วี พี กับฟาร์ม monster ปกติได้เลยนะ สกิลเนี้ยเนี่ยใช้ได้ระยะยาวเลยนะ แล้วก็แรงด้วย แต่สำหรับ Archer นะครับ แบบยังยังไม่ขึ้น Hunter นะ ก็อัพเป็น Arrow Shower ไปก่อนก็ได้นะครับผม เป็นสายสกิลเนาะ ใน Hunter เนี่ยก็ Beast Bane เนี่ยผมอัพไป สิบห้า นะฮะ ไอยิงไกลเนี่ยผมยังยังไม่อัพนะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ายังไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ ไอส่วนส่วนนี้ผมยังจะไม่อัพนะครับผม มาในส่วนของ Sniper เนี่ย ไอ Falcon Eye เนี่ย Falcon Eye เนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพนะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นสายคีในช่วงต้นเกมนะครับ เราเล่นสายสกิลเราไม่ต้องอัพนะครับ เราไปอัพอันนี้นะครับผม อะไรสักอย่างเนี่ย Arrow Strike เนี่ยเออ อัพไว้แค่หนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นสกิลหมู่เหมือนกันนะครับ มันจะยิงไปแบบเป็นวงกลมๆนะครับ แล้วก็ทำความเสียหายแบบหมู่นั่นเอง แต่สกิลเนี่ยอัพไว้แค่หนึ่งก็แรงแล้วนะ ก็ทำ damage แบบเป็นหมื่นแล้ว ผมว่าก็อัพไว้สักหนึ่งนะฮะ ในส่วนของในส่วนของสกิลก็จะมีประมาณนี้ฮะ ถ้าสกิลเหลือเนี่ยก็ไปอัพอย่างอื่นก็ได้ครับ แบบ Beast Bane ทำความเสียหายต่อขนาดใหญ่อะไรพวกเนี้ยเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือว่าจะไปอัพ Combat Mastery ก็ได้นะฮะ ก็ช่วงนี้เนี่ยโควิดเยอะนะ ก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับผมอยู่บ้านกันบ่อยๆ ออกไปข้างนอกบ้าง แต่ว่าอย่าไปเจอผู้คนเยอะนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม
Empat sekawan, let's go! Aku buka cerita kisah empat sekawan darah orang Iban padu macam pahlawan. Semua dari Sarawak. Kisah ini bermula, kisah ni kehidupan.